ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เปิดบริการเทคโนโลยีเพื่อการเจริญพันธุ์ชูนวัตกรรมสำหรับผู้มีบุตรยาก ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แถลงข่าวเปิดบริการทางการแพทย์ด้านเทคโนโลยีเพื่อการเจริญพันธุ์ภายใต้แนวคิดจากความหวังสู่ความจริง Hope Begin Here ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกรียงไกรถวิลภัยผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานในการเปิดงานโดยการจัดตั้งศูนย์รักษาภาวะการเจริญพันธุ์โดยนำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์มาต่อยอดการรักษาผู้มีบุตรยาก อีกทั้งยังมีการวางแผนการตั้งครรภ์ในผู้ป่วยมะเร็งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โดยทีมสหวิชาชีพพร้อมด้วยทีมแพทย์เฉพาะทางสาขาต่างๆ ภายในงานจัดให้มีการเสวนาเชิงวิชาการโดยทีมสูตินรีเวชแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่มาให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์อย่างครอบคลุมทุกมิติ นอกจากนี้ยังจัดให้มีบริการสุขภาพและจัดแสดงนวัตกรรมเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ โดยการจัดงานในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการเป็นศูนย์กลางบริการด้านสุขภาพสตรีและการเจริญพันธุ์ที่พร้อมดูแลประชาชนให้เข้าถึงการรักษาที่ได้มาตรฐานในระดับสากลอีกด้วย โดยสามารถเข้ารับการปรึกษาได้ที่ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ชั้น 9 อาคารอัครราชกุมารีค่ะ
หลายท่านก็อาจจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของเด็กเกิดน้อยนะคะ ก็เป็นปัญหาหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่นำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะ ก็มาช่วยนะคะในกลุ่มนะคะที่มีภาวะมีบุตรยากค่ะ รวมถึงนะคะคน ผู้ป่วยนะคะมะเร็งนะคะที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็วางแผนนะคะการมีบุตรในอนาคตนะคะ แล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ก่อน แล้วก็มารักษาเรื่องของการมีบุตรในอนาคตค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะ ก็จะช่วยทำให้เนี่ยอัตราความสำเร็จของการตั้งครรภ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็จะช่วยเติมเต็มนะคะ คุณภาพชีวิตครอบครัวนะคะ รวมถึงแก้ไขปัญหาสุขภาพของประเทศด้วยค่ะ หลาย ๆ ครั้งนะคะ เราอาจจะมีความหวังนะคะ การมีลูกนะคะเป็นการเติมเต็มของชีวิตครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เป็นความหวังเฉพาะนะคะ คู่สมรสเท่านั้นนะคะรวมไปถึงปู่ย่าตายายแล้วก็ครอบครัวนะคะ โดยทั้งหมดเลยค่ะ ทีเนี้ยถ้าเรามีความหวังนะคะ ที่อยากจะมีลูกแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างค่ะ การที่เข้ามารับการรักษานะคะ ทั้งใช้นะคะเรื่องของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะ แล้วก็กระบวนการรักษาต่างๆนะคะ เพื่อให้มีบุตรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นการเติมเต็มความหวังค่ะ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ เทคโนโลยีเนี่ยต้องยอมรับนะคะ ในหลาย ๆ ที่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะใช้เทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยทุกที่เนี่ยนะคะต้อง ใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เป็นมาตรฐานระดับสากลค่ะ แต่ถ้าเป็น แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ที่นี่นะคะเราจะมี การช่วยเหลือนะคะของผู้ป่วยนะคะที่เป็นมะเร็งในวัยเจริญพันธุ์ค่ะ แล้วก็ สามารถนะคะมาเก็บนะคะเซลล์แช่แข็งไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไข่เซลล์อสุจินะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ารับการรักษาเรื่องของโรคมะเร็งค่ะให้ยาเคมีบำบัดหรือว่าฉายแสงนะคะและเมื่อโรคหายดีก็สามารถกลับมาตั้งครรภ์อีกครั้งนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นแตกต่างจากที่อื่นนะคะที่เรามี การรักษาตรงนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะบริการหลักๆนะคะขออนุญาตแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะกลุ่มแรกเลยนะคะก็คือรักษาเรื่องของภาวะมีบุตรยากค่ะก็มีทั้งเรื่องของการตรวจเตรียมตัวตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะแล้วก็การรักษานะคะเริ่มจากการฉีดเชื้อในโพรงมดลูกหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ IUI การทำเด็กหลอดแก้วค่ะก็หรือว่าที่เราเรียกกันว่า ICSI นะคะซึ่งอัตราความสำเร็จเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นการให้บริการในกลุ่มที่มีบุตรยากค่ะในส่วนกลุ่มนะคะที่อยากจะแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ก่อนนะคะอาจจะทั้งกลุ่มนะคะที่ วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็มารับการแช่แข็งเซลล์ไว้ก่อนที่จะไปรับการรักษานะคะหรือนะคะกลุ่ม working woman ค่ะนะคะสตรีนะคะที่แบบ เกรงว่านะคะไข่เนี่ยจะเสื่อมนะคะก่อนที่จะเจอคนที่ใช่ค่ะก็สามารถที่จะมาแช่แข็งเซลล์ไข่ไว้ได้ก่อนค่ะ
ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะเทคโนโลยีก้าวข้ามไปเยอะค่อนข้างมากนะคะ ปัจจุบันค่ะความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากค่ะ แทบจะเรียกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลยนะคะ เรื่อง IUI อันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องตัวการเก็บไข่หรือว่า IVF นะคะ มันก็ต้องระวังหลายอย่างเนาะเลือดออกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ากระตุ้นไข่เยอะเยอะเกินไปเนาะ ซึ่งพวกนี้ค่ะคุณหมอที่เรานะคะจะคำนวณโดสที่พอเหมาะอยู่แล้วนะคะ พวกนี้เนี่ยค่ะเกิดน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็คือจะมีการแช่แข็งเซลล์แล้วก็แช่แข็งไข่นะคะอัตรารอดของการแช่แข็งเซลล์พวกนี้ค่ะก็
ตอบเรื่องแบบมาตรฐานไม่ผิดเซลล์แล้วมันคงสภาพเซลล์ไว้ก็ได้ นะเดี๋ยวให้
90-80% เลยนะคะ ซึ่งก็คือค่อนข้างสูงมากก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะกลุ่มเป้าหมายผู้มีบุตรยากนะคะ ก็จริงๆได้ทุกกลุ่มเลยนะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากแต่งงานก่อนเนาะพอแต่งงานเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีบุตรภายใน1ปี อันนี้อาจจะต้องเข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรมากไหมนะคะอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายเราเมื่อลองเอง1ปีปุ๊บอันนี้ยังไม่ได้ตั้งครรภ์เองนะคะอันนี้เราแนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ
นอกจากที่แบบเป็นกลุ่มมีบุตรยากแล้วนะคะก็อาจจะเป็นกลุ่มที่แค่วางแผนว่าอยากจะมีลูกนะคะตอนนี้หรือว่ามีลูกในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเข้ามาปรึกษานะคะเพื่อตรวจร่างกายดูว่าเรามีโรคทางพันธุกรรมนะคะอย่างเช่นโรคที่เจอบ่อยเช่นโรคทาลัสซีเมียเนี่ย แฝงอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรามีโรคบางประการที่เราต้องแก้ไขก่อนตั้งครรภ์เนี่ยก็จะได้วางแผนนะคะรักษาแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมสู่การตั้งครรภ์ในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือเริ่มตั้งแต่อยากวางแผนที่จะมีลูกก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่ไม่ว่าจะเคยรักษามะเร็งมาแล้วหรือว่าเป็นหลังการรักษาค่ะก็คือสามารถเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ เข้ามาปรึกษาได้ค่ะเพื่อที่จะดูว่าประเมินว่าสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่าหรือว่ามีกระบวนการอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะมีลูกค่ะทางที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะเราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะก็คือด้านเรื่องการมีบุตรการเก็บเซลล์การเก็บตัวอ่อน เนี้ยค่ะทั้งหมด5คนค่ะก็เป็นทีมใหญ่แล้วก็เรามาทำงานร่วมกันมีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญในการทำเด็กหลอดแก้วแล้วก็ICSI การเก็บสเปิร์มแช่แข็งไข่ทั้งหมดค่ะ
ค่ะแต่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะในเรื่องของการมีบุตรอะค่ะนอกจากในเรื่องของว่าเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องการกระตุ้นไข่เก็บไข่แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากนี้เนี่ยบางคนเนี่ยจะมีปัญหาว่าก่อนตั้งครรภ์นะคะอาจจะมีสาเหตุที่ต้องแก้ไขยกตัวอย่างเช่นมีเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์มีถุงน้ำนะคะที่ต้องผ่าตัดก่อนมีเนื้องอกมดลูกหรือว่ามีพวกติ่งเนื้อในโพรงมดลูกอันนี้ค่ะต้องแก้ไขก่อนและเนื่องจากว่าโรงพยาบาลของเราอะค่ะมีอุปกรณ์ที่ครบครันนะคะแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีผ่าตัดส่องกล้องค่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะ มาที่เดียวเนี่ยสามารถตั้งแต่เริ่มไปจนจบได้เลยค่ะ
สำหรับในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับของเราเนี่ยก็จะควบคุมตามมาตรฐานสากลนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะมีการแยกนะครับตัวอย่างของผู้รับบริการนะครับอย่างเช่นตามมาตรฐานก็คือติดเชื้อไม่ติดเชื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรามีกระบวนการในการติดตามนะครับแล้วก็มอนิเตอร์ดูสภาพแวดล้อมของห้องแลบนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมั่นใจในเรื่องของคุณภาพของห้องปฏิบัติการของเราได้นะครับแล้วก็ส่วนของในทีมของนักวิทยาศาสตร์เองนะครับของเราเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีประสบการณ์มา มากครับ
ในส่วนบทบาทของพยาบาลนะคะ เราก็ในการรักษาภาวะการเจริญในสู่เข้าคนไข้ที่เข้าสู่ในกระบวนการนะคะ ช่วยเหลือการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เนาะก็จะมีทั้งการฉีดยากระตุ้นไข่หรืออะไรแบบนี้ค่ะพยาบาลนะคะที่ส่วนช่วยเหลือก็คือ จะเน้นย้ำคนไข้นะคะในส่วนของการฉีดยานะคะแล้วก็ผลข้างเคียงหลังการฉีดยาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้ามีข้อสอบถามหรือสงสัยในระหว่างกระบวนการในการขั้นตอนของการรักษาเนาะเราก็จะมีช่องทางไลน์เฉพาะ ในส่วนของแผนกค่ะให้คนไข้ เข้า ทักมาสอบถามได้ตลอดค่ะก็จะมีคุณหมอแล้วก็แอดมินที่เป็นพยาบาลนะคะคอยตอบคำถามคนไข้
ก็สรุปนะครับในฐานะของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งการรักษามะเร็ง แล้วก็เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เนี่ยเรามีทีม เราเรียกว่าสหสาขาละกันมีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมะเร็ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นักวิทยาศาสตร์พยาบาลที่เชี่ยวชาญนะพร้อมให้บริการทั้งในส่วนที่คนไข้มะเร็งที่อยากมีบุตร รวมถึงคนไข้มีบุตรยากทั่วไปด้วย ก็ทีมเราพร้อมที่จะดูแลทุกคนครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอายุไข่ของผู้หญิงเนี่ยมันน้อยลงไปตามอายุ นะครับโดยเฉพาะเกิน 35 ก็โอกาสตั้งครรภ์ก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแต่งงานแล้วถ้าไม่มีบุตรภายใน 1 ปี ก็รีบมาปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดครับ